โอ้ฝนเหมือนมาแล้วเจ้าของทางพุ่นฮะได้บ่ล่ะ พอได้ต้มบ่เออพอได้ต้มอยู่เออพอได้ต้มอยู่เอาใส่เติมกันเนี่ย
ในซ้ำนี่ล่ะ
ฝนเหมือนมาแล้วปะกลับเลยดีกว่าเดี๋ยวฝนสิหามหัว มื้อแลงถ้าฝนตกแฮงเฮาไปหาไต้กบไต้เขียดมาป่นกินกับดอกกระเจียวเนาะ
เออ
ไปไปไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมครัวปลาแดกคืนนี้พาพี่น้องมาเลาะหามึงกบมึงเขียดอีกแล้วครับพี่น้อง <laughs> เมื่อเว้นนี่พากันไปเก็บไอ้ดอกกระเจียวมาได้มาหยุมหนึ่งเลยว่าสิมาหาไต้กบไต้เขียดแล้วครับพี่น้องไปป่น กินกับดอกกระเจียว ฝนตกบ่แห้งปานใดครับพี่น้องเมื่อเว้นนี่บ่แห้งแต่ว่าก็ตกโดนอยู่นี่ห้องกะเอียนนี่ แม่นบ่นะ แม่นเขียดบ่เขียดหรือกบโอ้ ใบไม้ครับพี่น้องร้อนเจ้าของแล้ว <laughs> มื้อนี้เพิ่นเตรียมไอ้หยังก่อ <laughs> หยังก่อแนวตบเขียดครับพี่น้องสวิงตบเขียดกับไอ้กระพุกเก็บเขียด
ต้องวิ่งมาอย่างนี้ ไหน
<laughs> เพียบ่พอกบมื้อซั่น
เดี๋ยวพลาด
<laughs> ถุงบางแยงเลยเดี๋ยวมานำบ่
เอามาเลย
<laughs> ว่าแม่นบ่เอาถุงบางแยงมานำดอก
เอามาหมด
ไปครับพี่น้องไปย่างเลาะเบิ่งกบเบิ่งเขียดกันดีกว่า ผมว่าแม่นผมเห็นเขียดอีโมแล้วครับพี่น้อง นี่เขียดอีโมเอาเดี๋ยวเอาไหม บ่แม่น
แม่นบ
บ่แม่น่ ขี้กันขากนะ
เว้ย
เฮ้ย
หลอกคนคุก
เห็น นี่อีกตาหนึงอีกตาหนึงเขียดอีโมเอ้ย
ที่คนกากบอก
แม่นบ่กินไก่บ่โอ้ยแม่นอยู่เขียดอีโมนี่โอ้ยมือคุบเอาก็ได้มันบ่แค่ดอก
บ่ <laughs> เดี๋ยวมันลื่นมันพลาด
ฝนตกใหญ่วันนี้มันบ่ค่อยแค่ดอกเดี๋ยวมาแล้วก็ใส่ให้มันเกิดประโยชน์บ่
ใช
เอาจัดไปจัดไป
่
ฝนเริ่มแห้งลงมาเรื่อยครับพี่น้อง ไป ย่างเลาะเบิ่งกบครับพี่น้องมื้อนี้ ผมว่ามีโอกาสอยู่ดอกเพราะว่าฝนแห้งขึ้นเรื่อย ผมว่ามันตากบแล้วครับพี่น้องนั่น แม่นบ่แม่นอีหลีแม่นอีหลีครับพี่น้องหมูบแล้ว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  กูจูดดิ เพิ่นออกมากินแมงเมาเต็มท้องเลย ได้กูเปิดนั่นกูแต่เพิ่นนี่ดีครับโอ้ยอย่ามันเฮียเด้อ แมงเมาก็มาแล้วครับพี่น้องบาดนี้ไปมัดดีๆตัวแรกครับพี่น้องตัวแรก มัดดีๆใหญ่เฮียไปลุยกันต่อครับพี่น้อง ผมว่าผมเห็นเขียดอีโมอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ตัวใหญ่เด้อ น่าสิกินแมงเมาเต็มท้องแล้วครับพี่น้องแม่ ซ้ำกบหน่อยไปเลยนี่ ผมว่าผมเห็นตากบแล้วครับพี่น้องวุบลงนี่โลดว่ามันแม่นอยู่ล่ะ แม่นบ่ ลงหนองนี่ล่ะ น้ำบ่ลึก ปานใดครับพี่น้อง แต่ว่า ย่านมันหนีเดี๋ยวผมขอป้านไว้ก่อน สูตรเก่า โอ้ดินแกนเด้อ ฝนตกบ่แห้งผมก็เลยบ่ได้เอาแหมานำครับพี่น้อง ว่ามันกบสิบ่ออก เอ๊ะ เบิ่งน้ำก่อนเอ้า น้องบ่ปานใด ล่ะเห็นฟุบลงแถวๆนี้แหละครับพี่น้อง จังได๋ล่ะ
<laughs> ตกใจ
มุดมาเข้ามือพอดี
โอ
โอ้โห
้ ย
มือสิมัน ว่าสิมาเก็บเขียดอีโม่
<laughs> สั่งว่า
พ่อ พ่อสามตัวเด้อครับน้องพ่อกบสามตัวเด้อเอา เขียดอีโม่นี่ ผีเด้อครับพี่น้องแม่บ้านผมเก็บ เพิ่นร้อยเก็บใส่เขียดอีโม่ล่ะ
ใส่อันนี้เก็บ <laughs>
ใส่อันนี้เบิดเลยบ่ เบิดคักแน่
ต้องสมเซยอีส้มด้วย
นี่ฮะ ไป ฮะ ไม่หยัง เขียดอีโม่บ่
นี่กบนี่ไง
ใส่
เนี่ยดากมันเนี่ย
เดี๋ยวยังบ่ได้เห็นอยู่
เนี่ยลายเนี่ย
ยังบ่ได้เห็นอยู่
นี่ เนี่ยในไฟนี่ไงที่ส่องอยู่เนี่ย
โอ้เห็นแล้ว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  เอาไฟออกไฟออก <laughs> มันบ่ไปดอกคิดว่ามันหลีปานนี่ เห็นบ่เด้อครับพี่น้อง
มันคิดว่าเขาบ่เห็นมันบอก
ฮะ
มันคิดว่าเขาบ่เห็นมัน
มันหลีแล้ว โดนเสียนเพียครับพี่น้องแบบนี้ <laughs> โอ้ แม่บ้านผมหมานแล้วครับพี่น้องมื้อนี้เห็นจักตัวมื้อนี้
เห็นสองตัว
โอ้ เห็นกบสองตัวแล้วเอ้า เห็นผู้ละสองตัวแม่นบ่มื้อนี้
<laughs> เสมอเหรอวันนี้
เสมอกันมื้อนี้
อุ้ยเอามาเห็นอย่างอันนั้น
มันสิเต้นออกเอายัดลงไปก่อน เดี๋ยว
แล้วแรงๆลงไปแรงๆ
ผมลงไปก่อน เอาแค่ขี้เหนียวเนี่ย เอาดึงลงไปได้บ่ เฮ้ย
ลงแล้ว
เฮ็ดบ่คือคักลงแล้วบ่
ลงแล้ว
กำแล้วบ่เอาไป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  ผมว่ามัน กบเหรอครับพี่น้องนะ แม่นบ่ โอ้ย กบไม่หยังก็ยังตัวยาวๆโอ้ย เขียดกันขาอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ยคักแน่อยู่ไปต่อครับพี่น้องไปต่อ ตัวที่เจ้าของ ตอนนี้เวลาน่าจะประมาณเที่ยงคืนนี่แหละครับพี่น้อง มิดแล้ว บ่ได้ยินเสียงกบฮ้องครับพี่น้องเขียดอีโมก็เริ่มหายากแล้ว เริ่มหิวข้าวแล้วพร้อมเรื่องของเรื่อง เป็นจั่งซี้แหละครับพี่น้องแถวบ้านผมเนี่ย ไอ้กบมันบ่หลายกบมันค่อนข้างอึด เห็นสี่ตัวนี่ผมก็ว่ามัน หมานคักแล้วเนาะใส่เบิ่งกัน เห็นกบสี่ตัวตอนแรกว่าสิพากันมาเก็บเขียดอีโม่พร้อมดอก
นี่มีเกินสี่ตัว
นี่นะ ตอนแรกว่าสิพากันมาเก็บเขียดอีโม่ไปป่นกินกับดอกกระเจียวซื่อ มือมา ยังปอกกบอยู่ กลับเลยเนาะ ป้าครับพี่น้องเดี๋ยวไป ป่นกบกินกับต้มดอกกระเจียวแซ่บๆดีกว่ากินข้าวรอบดึกอีกคือเก่า ไป เอาเลยบ่
เอาเลย หิวแล้วเด้
<laughs> มันเปื่อยบ่ล่ะ
ก็สร้างหิวแล้ว
<laughs> กะสร้างเพิ่นครับพี่น้อง ต้มกบว่ามันสิ ถึง20นาทีบ่นี่
ปวดสุน
บูน้ำเหลือน้อยเดียวเองอะ น้ำนี่ผมว่าสิ ต้มดอกกระเจียวต่อเลยนะครับพี่น้อง
เอามาเติมที่ล่ะ
ฮะ
คันบ่พอเอามาเติม
เติมบ่เอา เติมน้ำลงไป
พอแล้วล่ะ
สิเอาน้ำ ต้มกบนี่แหละครับพี่น้อง ต้มกระเจียวต่อนี่ เอา มือนี่แหละสาวโลดกระเจียวก็ได้ซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง ไอเห็นกำมาหลายๆนี่คือในบ้านผมเพิ่น เอาเตียนแก่ๆมาให้ผมก็เลยคัดออกเนาะปิดฝาไว้ เอา ใส่ลงเป็นตัวเล่นบ่โอ้ยเปียอยู่ดอกกบก็ได้ ยั่วเบ้ย ง่ายสุดก็สิแม่นลาบเอ้ยก็สิลาบนะก็สิป่นนี่แหละครับพี่น้อง ยั่วเล่นบ่บาดนี้
อืม
เปื่อยบ่ล่ะ บ่เปื่อยก็ยาแล้วที่หิวแล้วที่เปื่อยอยู่บ่
เอ้ยเปื่อยอยู่ กบมันยังไงนะยังสาว
กบยัง
ยังวัยรุ่น
นุ่มๆนุ่มๆสาวๆอยู่กบเทาๆ
มีไข่พร้อม
เอ้ยไข่กับนัวใส่กันโลดเนาะ กระดูกก็บ่ออก <laughs> เอาคักๆจัดไป
โอ้ยหิวเนาะ
อู้น้ำเทเพิ่นหันเลยบ่
หมดเลยตัว เดี๋ยวมันบ่อิ่ม
เขาเอิ้นว่า <laughs> ป่นซดน้ำตัวนี้ <laughs> ที่เหลือเนี่ยเอาไว้เฮ็ดมื้ออื่นเช้าครับพี่น้องกินนอนบ่ต้องกินหลายดอกเนาะ
<laughs> เดี๋ยวอ้วน
กินตัวเดียวก็พอ
เดี๋ยวอ้วนกว่านี้
เดี๋ยว <laughs> กำลังสิว่า <laughs> น้ำใสตรงดงพุ่นนะ ป่นซดน้ำของแท้ ซิมบ่ซิมมังกรแน่ล่ะเพียน้ำซุปมันเค็มแล้วเพิ่นน่ะตาวลงตาวลงผงชูรสใส่แล้วบ่
ใช่แล้ว
ใส่แล้วบ่ เป็นไง เค็ม
พอดีอยู่แล้ว
<laughs> ผักมันจงไว้หยังนะผัก <laughs> บ่ใส่บ่ผักอ่ะ ยั่วลง
ใส่หมดเลยเนาะ
ใส่บ่โลด จงไว้เฮ็ดหยัง พอดีละไอ้ป่นกบแล้วก็ดอกกระเจียวสุกพอดีครับพี่น้อง ยั่ว <laughs> เป็นหน้าตาจังใดป่นกบเพิ่น อุ้ยคักแน่แล้วครับพี่น้องป่นกบซดน้ำนี่ เอาลงคักเบิ่ละ ขอ ช้อนมาซิมมึงจักบาทเนี่ย
พอดี
เบิ่งครับพี่น้อง
พอดีเค็ม <laughs>
น้ำตุงหลวงเลยพี่อุ้ย บ่เค็มดอกพอดีแซ่บพอดีแซ่บ <laughs> ว่ามันเค็มเอาเปิดเบิ่งแน่นั่น โอ้ พอดีพอดีดอกกระเจียวซ้ำนี่ละเอา
เอาเลยปะ
ยกมาเลยยกมาเลย เอาพี่เด้อข้าวเหนียว รอบดึกกินซ้ำนี่ก็พอแล้วล่ะ <laughs> มาเด้อมาเด้อมาเด้อครับพี่น้องกินข้าวรอบดึกนำกันเด้อบาดนี้ ฝนก็ลิ้นมาอีกแล้ว อีป่นกบ
ไม่ต้องหาตอน
ป่นกบซดน้ำอีหลีตัวนี้ <laughs> เอา ในการพี่กินกับดอกกระเจียวแม่บ้านผมเพิ่นบ่มักดอกครับพี่น้องมีแต่ผมน่ะมักผู้เดียวดอกกระเจียว รสของแซ่บบ่มัก ก็แล้วแต่ คุยบ่ได้ น้ำลาย ดอกกระเจียวบ่นัวบาดนี่ โอ้ยคุยบ่ได้เลย ปนเพิ่น <laughs> คุยบ่ได้มีแต่น้ำ เอาซดเอาพี่ กระดูกเพิ่นก็บ่เก็บออก ยำใส่กันเบิดโลด ดอกกระเจียวก็เลือกกินดอกอ่อนๆ เอาครับพี่น้อง ในการอยู่ มันเข้ารอบเดิกนี่ แซ่บ
ใส่พริกน้อยๆ คือเผ็ดแท้
<laughs> เผ็ดบ่นี่ มันหม่องจีกันน่ะ แซ่บคัก กินข้าวรอบเดิกนี่ นี่ล่ะ ทรงสิอ้วนเป็นทรงนี้ล่ะ เบิดมื้อกินข้าวบ่แซ่บ มาแซ่บรอบเดียวว่ะ แซ่บรอบเดิก บ่คักไปคุยเอา ดอกกระเจียวก็ไปดูมันแล้ว มีแต่อัน มีดอกแก่ๆ โอ้ แซ่บคือเก่า เลือก ตอนแรกยังว่าสิไปเก็บเขียดอีโม่มาป่นดอกเนาะ เก็บไปเก็บมาพ้อกบเสยแล้ว ได้อีกสามตัวไว้เฮ็ดกินยามเช้า นึ่งกินเนาะ กบบ่ได้กินนึ่งโดนแล้ว เดี๋ยวก็คืนนี้กินป่นซะก่อน โอ้ย ง่ายคุยบ่ได้เด้ เผ็ดปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้ อ๋อ เล็กน้อย จะกระโดด ส่วนหลายก็บ่ได้ถือจะกระโดด เอ้า
ไม่ได้ ไม่ต้อง นี่ไง เดี๋ยวตักคำใหญ่ๆ หมดเลย ไม่มีกระดูก
แซ่บคือเก่าหั่นล่ะ ขอซื้อจักคำแหน่นะ ผ่าน ผ่าน คักดอกกระเจียวก็ได้ ดอกอ่อนๆ มันไป เด็ด สำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้ก่อนล่ะครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เบิ่งมาจนจบคลิปเด้อครับผม ไปะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง ตื่นมาละมื้ออื่นเช้า
บ่ บ่ตื่นหรอก
ตื่นเที่ยงพุ้นล่ะ กินเพื่อข้าวเช้าไปเด้อมันเท่านี้